คลิปนี้เราจะมาสอนทำคลิปแฝด2คนเต้นด้วยกันทำง่ายๆ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มอัดคลิปกันเลยค่ะ โดยเราจะให้แฝดคนที่1นะคะ เต้นอยู่ด้านข้างเฟรมนะคะ พยายามเหลือกึ่งกลางไว้ค่ะ เหลือไว้ให้แฝดคนที่2เข้ามาเต้นค่ะ เราจะอัดยาวคลิปเดียวเลยนะคะ แฝดคนที่2เข้ามาแล้วค่ะ เราก็จะเว้นกึ่งกลางไว้นะคะ เพื่อที่เราจะเอาทั้งสองคนเนี่ยมารวมด้วยกันในคลิปเดียวค่ะ อันดับแรกเราจะเข้ามาที่ CapCut นะคะ กดที่โปรเจกต์ใหม่ค่ะ เราก็จะไปเลือกคลิปที่เราอัดไว้นะคะ กดเพิ่มเข้าไปค่ะ คลิปเราก็เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะดูคลิปแล้วก็จะไปแบ่งฉากนะคะ ตรงที่แฝดคนแรกเต้นเสร็จนะคะ เราจะอยู่ที่ 10 วินะคะ กดที่คลิปค่ะ แล้วไปกดที่แบ่งฉากค่ะ แล้วเราก็จะตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะคะ เพื่อที่เราจะเริ่มจุดเริ่มต้นของแฝดคนที่2ค่ะ เราจะจุดที่ตรงนี้นะคะ กดแบ่งฉากอีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปกดส่วนที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็กดลบค่ะ เราก็จะได้คลิปแฝดคนที่2นะคะ กดเข้าไปที่คลิปที่2ค่ะ แล้วไปเลือกฟังก์ชัน Overlay ค่ะ Overlay ตรงนี้นะคะ คลิปจะเลื่อนมาอยู่ด้านล่าง เรากดแล้วลากคลิปมาไว้ด้านหน้าค่ะ กดไปที่คลิปที่2นะคะ และไปหาฟังก์ชัน Mask จิ้มไปที่ Mask ค่ะ เลือกที่แนวนอนค่ะ เราจะเห็นเส้นสีเหลืองนะคะ เราใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ หมุนค่ะ หมุนให้อยู่ตรงกลางพอดีนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราลองเล่นคลิปดูนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะคะ กดที่คลิปแล้วกดแบ่งฉากอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราจะตัดส่วนที่2ออกไปนะคะ คลิปข้างบนเราก็ตัดด้วยค่ะ กดไปที่คลิปด้านบนแล้วก็กดแบ่งฉากค่ะ ลบส่วนข้างหลังทิ้งนะคะ อย่าลืมลบ CapCut ออกด้วยนะคะด้านหลัง เรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปลองดูคลิปกันค่ะ พอได้คลิปแล้วเราก็ไปหาเพลงใส่นะคะ พอใส่เพลงแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
พวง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 มะนาวจำไว้เจอสาวโอ้โอแม่แก้วสาริการะโนสา